สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง พบกับนุช นงค์นุช channel นะจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่ามื้อนี้ กินข้าวกะเพราหมูสับไข่ดาวเหมือนเดิมพี่น้อง ไม่มีอะไรมาก ทำเอง ชอบกินผัดกะเพรา กินแตง ผักแกล้ม เดี๋ยวมากินมาแซ่บกันคือเก่าพี่น้อง น่าอร่อยไหมพี่น้อง ถ้าทำขายจะขายได้ไหม กำลังตัดสินใจอยู่ เพราะว่าเปิดร้านส้มตำอยู่แล้ว หยุดไปหลายเดือนว่าจะกลับมาขายใหม่ พี่น้องเดี๋ยวมากินมาแซ่บกันเด้อ นุช นงค์นุช channel นะจ้า ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะจ้า มากินนำกัน บ่ยอมเจ้าของพี่น้อง แซ่บ ผัดกะเพรากินแตงนะพี่น้อง แซ่บ มักใส่พริกแห้ง น้องลองให้กินเบิ่งเด้อ ผัดกะเพราใส่พริกแห้งแซ่บ ข้าวใส่พริกแห้งแซ่บแหละ รสพริกสดน่ะ จะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง ลองกินพริกแห้งเบิ่ง แถมเก็บในหน้าหนึ่งค่ะ มากินนำกัน แซ่บพี่น้อง บ่ต้องเว้าถึง แซ่บอีหลี ไข่ดาว เยิ้มๆ พี่น้อง พี่น้อง ลองกินเบิ่งเด้อนี่ อันนี้ลูกชายทอดให้ไข่ดาวนี่ แต่ผัดกะเพราเฮ็ดเอง มากินนำแซ่บเหมือนกัน จัดไปเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย มาเด้อ แซ่บพี่น้อง เมนูง่ายๆ ทำง่ายๆ แต่อร่อยเด้อพี่น้อง อย่างอื่นก็เฮ็ดได้อยู่ แต่ว่าลูกบ่ค่อยกิน เน้นให้ลูกกิน กรอบกรุบ แซ่บๆ เหมือนกันคือเก่าพี่น้อง ไข่แดงเยิ้มๆ เยิ้มอีกแล้วพี่น้อง มากินนำกันนะ เยิ้มๆ นำกัน แซ่บ ลองกินเบิ่งเด้อ ฟินพี่น้อง มีอรรถรสในการกิน ก่อนจากไปฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องนุช นงค์นุช channel หน่อยด้วยจ้า มีหมู่บอกหมู่ มีเพื่อนบอกเพื่อน เพิ่นว่า หมู่กับเพื่อนอันเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง ฝากหน่อยด้วยจ้า เป็นกำลังแรงใจพี่น้อง มือใหม่จ้า ขอบคุณจ้า